Can you help me? I need more energy. Can you help me? I need more energy.
สวัสดีครับพบกับผมวาวาป่าสักนะครับจากเพจสวนชวนชมวาวาป่าสักนะครับ เพื่อนๆวันนี้ผมจะต้องเปลี่ยนแนวบ้างนะครับลองเปลี่ยนแนวบ้างโดยการที่วันนี้เนี่ยได้รับ บัวมาจากพี่จรุงนะครับพี่จรุง อยู่ลพบุรีนะครับลพบุรีก็แนะนำให้ผมลองเปลี่ยนดูบ้างนะครับลอง เปิดใจ ลองเลี้ยงบัวดูบ้างนะครับก็เลยแบ่งบัวมาให้ทั้งหมดจำนวนสามต้นนะครับแบบนี้นะครับ ตัดมาแบบนี้ซึ่งเอาตรงๆนะเพื่อนๆผมไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับบัวนะครับไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับบัวนะฮะ นี่ นี่ครับตรงเนี้ยคือจะทำอะไรยังไงก็ไม่รู้นะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับเมื่อคืนนี้เนี่ย ก็ไปเปิดคลิปใน YouTube นะครับดูเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ที่เลี้ยงบัวอยู่นะครับว่าเขาทำกันยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีสายพันธุ์ไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับ เห็นบอกว่าพี่จรุงบอกว่าตัวนี้คือเป็นลูกบัวนะครับลูกบัวหมายความว่าที่พี่จรุงเนี่ย ผสมเกสรเองนะครับแล้วก็เป็นลูกไม้ใหม่นะครับยังไม่เคยมีในท้องตลาดเลยนะครับ ซึ่งดอกเนี่ยเบื้องต้นผมเห็นว่าแวบน่าจะเป็นสีขาวอมชมพูนะแต่ก็ยังไม่เคยเห็นดอกจริงๆสักทีหนึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาปลูกกันแบบที่ไม่รู้อะไรเลยนี่แหละนะครับทำตาม YouTube นะครับไม่รู้ว่าจะถูกจะผิดยังไงถ้ายังไงเพื่อนๆที่อยู่สายบัวพี่ๆนะครับหรือว่าครูบาอาจารย์ท่านใดที่มีข้อแนะนำก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ แนะนำผมได้ในคลิปนี้นะครับใต้คอมเมนต์นี้นะครับถ้าไงเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวผมไปลองทดลองทำกันเลยนะครับว่าจะจะสำเร็จไหมนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันที่ขั้นตอนแรกกันเลยครับ
Can you help me? I need more energy.
There's always a choice. Can you help me? Can, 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 can you help me? I need more energy.
ครับทุกคนจากที่ผมศึกษามานะ ก็จะ เริ่มจากการที่ทำความสะอาดบัวก่อนนะครับ โดยที่ผมเตรียมน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องปลูกมีอะไรบ้าง เครื่องปลูกก็จะมี หนึ่งเลยคือดินบัวนะครับ ดินบัวนะ ซื้อมาแล้วนะครับ ซื้อมาแล้วก้อนละสิบบาทนะ แถวบ้านผมก้อนละสิบบาท ไม่รู้บ้านเพื่อนๆ ราคายังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีปุ๋ยละลายช้าออสโมโคนนะครับ ซึ่งผมก็มีอยู่ที่สวนเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ กระถางบัวนะครับ กระถางบัวผมใช้ไซส์นี้เลยนะครับ ใช้นี้เลย ซื้อมาใบละสี่สิบบาทนะครับ นี่ใบละสี่สิบบาทนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มโดยการนำบัวนะครับ อันนี้ต้นที่เขานี่เป็นคนละสายพันธุ์นะ คนละคนละพันธุ์นะครับ คนละสีนะครับ ก็ได้มาสองต้น แล้วก็อีกหนึ่งต้นยังอยู่ในกระในอยู่ในกระมังอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องรื้อนะครับรื้อมาเช็ค แล้วก็รื้อมาทำ ตัดรากนะครับ มาตัดราก แล้วก็ เหมือนจะมีไหลนะ เหมือนจะได้ไหลมาเพิ่มอีกหนึ่งไหล คาดว่าน่าน่าจะไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่สามต้นแล้วนะครับ น่าจะขยายเพิ่มอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ จากที่ผมได้ดูมานะครับ ก็เขาจะเริ่มจากการที่ทำความสะอาดรากบัวก่อนนะครับ ทำความสะอาดตัวบัวก่อนนะครับ ตัว เอารากที่เรา มัน เก่าแล้วก็รื้อออกนะครับ อาจจะช้ำนะครับ เดี๋ยวใช้มีดดีกว่านะครับ มีดนะ อันนี้ช้ำๆก็ปาดออกนะครับ มีดก็คมนิดนึงนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะ มีดที่เราทำกับชวนชมเนี่ยเราคมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ อาเขาบอกว่าให้เหลือ ให้เหลือใบไว้ประมาณสี่ใบถึงห้าใบนะครับ โดยประมาณนะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับ <laughs> แบบนี้นะครับโหมีรากฝอยเต็มเลยนะครับ รากฝอยเต็มเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นส่วนยอดของปลายไหลนะทุกคน น่าจะเป็นส่วนยอดของปลายไหลส่วนด้านนี้นะครับ อันนี้ด้านด้านที่เขาตัดออกมานะครับเดี๋ยวแต่งนิดหน่อยนะครับ แต่งนิดหน่อย
More energy. There's always a choice.
ผมก็พลาดไปอย่างหนึ่งนะ รอยแผลเนี้ยต้องใช้ใช้ปูนแดงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใครพอมีข้อมูลก็ก็เข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับ เพราะว่าผมจะได้ไม่พลาดในครั้งต่อไปนะครับ นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนปลายเนี่ยผมก็จะ คิดว่าเหมือนชนชมมั้งนะครับ ก็คงตัดออกเลยนะครับ โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูใบกัน นี่ก็ล้างให้สะอาดนะครับ ล้างทำความสะอาดอีกทีหนึ่ง ขัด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 นะ แล้วก็ขยับเขย่าน้ำเอาเศษดินเก่าออกนะครับ โอ้ ใส่แล้ว ใบนะครับก็ จะเอาไว้ประมาณสี่ใบนะครับ ผมก็เลือกจาก ไม่รู้ว่า อันนี้น่าจะเป็นใบนี้ใบนี้น่าจะเอาออกนะครับ ออกเลย ใบนี้ ออกเลย ใบนี้เป็นยังไงบ้าง เอาไว้ก่อนก็ได้มั้ง นะฮะ โอ้ใบนี้เสียหายเยอะเลยเอาออกเลยนะครับ
I need more energy.
อ่ะเรียบร้อย น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวแช่น้ำไว้ก่อนนะฮะ ต้นต่อไปเรามาดูกัน อันนี้เขาเรียกอะไรทุกคน เป็นหัวไหลปะไม่แน่ใจเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ก็ล้างไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับมันก็ จะประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมกอภาพให้เพื่อนๆได้ดูกันดีกว่านะครับ
Can you help me? I need more energy.
ครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ โคนนี้นะทุกคน โคนนี้นะเดี๋ยวแต่งอีกนิดหน่อยนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยอันนี้ผมจะลองปาดตรงนี้ดูนะปาดตรงนี้ดูเพราะว่ามันเก่าแล้วไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับลองดู อึ๊บแบบนี้นะ ปาดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับสอง สองยอดนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะรื้ออีกต้นหนึ่งนะทุกคน รื้อต้นนี้นะครับ มาเรามารื้อกันนะครับขุดกัน นี่รอยรอยที่เขาปาดออกไปนะครับ โอ้โหแน่นมาก ทำไงดี ทำไงดี รื้อก่อน โอ้ยรากเยอะมากรากแน่นมากครับ อ๋อ อึ๊บ อ๋อ ต้องทำยังไง เอาออกไปก่อน อ๋อ อึ๊บ ยังไงดี โอเค พยายามเอาดินเก่าออกก่อนนะครับตอนนี้ อ่ะ อึ๊บ อันนี้น่าจะเป็นปลายไหลอีกอันหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยว อิสออกมา อันนี้น่าจะเป็นตรงนี้ โอ้ ได้เยอะเลยฮะ อึ๊บ ผมจะพยายามเอาดินเก่าออกให้มากที่สุดนะฮะ โอ้ โอเค เรียบร้อยนะฮะ นี่ เอาดินเก่าออกก่อน โอเค ว้าว เรียบร้อยครับทุกคน นี่ ได้แล้ว มีดอกแล้วนะครับนี่ดอกเก่านะครับ ดอกเก่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับ บัวนี่ไม่ใช่เรื่อง ง่ายเลยนะฮะ เหนื่อยเลย เล่นผมจะเหนื่อยหอบเลยนะฮะ ก็ เหมือนจะได้ปลายยอดเป็นปลายไหลอีกอันหนึ่งเดี๋ยวลองขอล้างดูก่อนนะครับขอล้างดูก่อน คือยอดนี้อุ้ย ยอดนี้หนึ่งยอดนะครับยอดนี้นะ ยอดตรงนี้หนึ่งยอดนะครับแล้วก็ ยอดนี้หนึ่งยอดนะครับ เดี๋ยวเราไปขั้นตอนการล้างกันเลยนะครับ โอเคครับทุกคน ล้างก่อนนะฮะ เขย่าเอาดินเก่าออกให้ได้มากที่สุดนะครับอันนี้ เพื่อจะได้ดูว่า ตัว โคนนะครับโคนรากเขาเนี่ย หรือว่าอะไรเขาเรียกอะไรเรียกเง่าเหรอครับผม ไม่ชัวร์เรื่องศัพท์ของบัวนะฮะ แต่ก็ เห็นแล้วนะครับว่ามาทางทิศทางไหนนะครับ ทิศทางไหน นี่ครับ โอ้ ตัดออกก่อนนะครับ ใบนะครับตัดออกบ้างนะครับบางส่วนนะครับ ตัดออกก่อน โอเคครับ ใบนี้ตัดออก ตึ๊บ โอเค อันนี้เป็นปลายยอดอีกยอดหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยว ผมต้องอาจจะต้องตัดตรงนี้เนาะ ใช่ไหมใช่สิ ตัดตรงนี้นะครับ ตึ๊บ ตัดแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะต้องตัดตรงนี้ หรือเปล่าน่าจะใช่นะ อึ๊บ เรียบร้อยครับทุกคน ได้มาแล้วอีกหนึ่งไหลนะครับหลังไหลน้อยๆนะ ตรงนี้ มีดไปไหนโอเค เจอแล้ว โอ้ โอเคเลยนะครับ รากนี้ยาวมากนะทุกคนเดี๋ยวคงจะต้อง ตัดออกนะเนี่ยรากนี้ยาวมากเลยนะครับยาวมากเดี๋ยว ตัดออกเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็ เป็นรอยใบเก่า อึ๊บ อึ๊บ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับเราได้เพิ่มอีกหนึ่งไหลนะทุกคน เพิ่มอีกหนึ่งไหลนะครับจากต้นนั้น ตอนแรกบอกว่ามียอดเดียวนะครับได้มาอีกหนึ่งไหลละนะฮะก็เดี๋ยวต้องเจือน เจือนนี้เอาดีกว่า นี่เลยนะครับ โอเค นี่ออกนิดนึง โอเคครับ เรียบร้อยนะครับก็ได้เซตนี้อีกเป็นอีกหนึ่งต้นนะ หนึ่งต้นนะฮะ โอเค รากนี้น่าจะใช้ได้นะครับใบ ใบนี้ค่อนข้างยาวเดี๋ยวเอาออกดีกว่า ออกนี้เหลือไว้สี่ใบนะครับ เหลือไว้ หนึ่งสองสามสี่พร้อมใบใหม่เป็นใบที่ห้านะทุกคน ก็ ทดลองทำดูครับไม่มีถูกผิดครับสำหรับ การปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะทุกคน บัวก็เป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยนะครับ งามนี้ล่ะ โอเคมีตาหนอหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่ามันหลักการเดียวกันไหมนะทุกคนแต่ว่า อันนี้ค่อนข้างยาวเลยนะ รากค่อนข้างยาวเลยนะครับโคน ยาวมากนะครับก็เดี๋ยว จะขออนุญาตตัดตรงนี้เดี๋ยวลอง ใส่ดินไว้ก่อนไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะเดี๋ยวใส่ดินเก่าไปลอง ลองดู แค่นี้พอ อันนี้ก็ยังไม่ทิ้งนะทุกคนอันนี้ยังไม่ทิ้งนะไม่รู้ว่าต้องทิ้งหรือเปล่าแต่ก็ผมยังไม่ทิ้งนะเดี๋ยวเก็บเอาไว้เผื่อมันจะมี ตาแตกออกมาอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาล้างตรงนี้กันนะครับ ครับทุกคนก็ล้างเอาโคลนออกเรียบร้อยนะสำหรับ ชนบัวตัวนี้นะครับบัวต้นนี้นะครับก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็จะตัดเอาใบออกนะครับใบ นะครับตัดออกเลยนะครับ เวลาผมตัดเนี่ย ผมจะเหลือส่วน ส่วนโคนไว้หน่อยหนึ่งนะไม่ได้ตัดชิดนะครับ เหลือส่วนโคนไว้หน่อยหนึ่งนะแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ ผมจะไม่ตัดชิดนะ นี่นะครับ นี่ โอเค ก็นี่เอาออกเลย ก็ เอาไว้ดูดอกนะครับสวยงามนะครับเป็น พืชที่น่าสนใจนะก็จริงๆมีมานานแล้วนะบัวเนี่ยบัวสวยงามเขามีกันมานานแล้วนะครับแต่อันนี้ต้องยอมรับตรงๆว่ามันเป็นครั้งแรกนะครับครั้งแรกของของผมเลยนะครับซึ่ง โหก็ก็มันก็เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับผมอยู่นะ โอเค ก็ หนึ่งสองสามสี่โอ้มันเยอะไปหน่อยบัวใบมันเยอะไปนิดนึงนะฮะอ่ะขอสักใบแล้วกันนะนะฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับ ผมต้นนี้นะครับสำหรับต้นนี้ผมจะเหลือไว้ หกใบนะครับหกใบทั้งใบใหม่ใบนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกใบนะครับทั้งใบนี้แล้วก็เหลือดอกเอาไว้นะเผื่อเผื่อจะมีดอกให้เพื่อนๆได้ดูเผื่อจะมาอัปเดตเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปที่ขั้นตอนการปลูกกันเลยนะครับ ครับสำหรับการขั้นตอนการปลูกบัวนะครับของผมจะใช้วิธีการแบบนี้นะครับ ก็จะใส่ปุ๋ยละลายช้าเป็นออสโมโคสนะครับสูตร สิบสาม สิบสาม ไว้ที่ก้นกระถางนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเริ่ม ใส่ดินบัวนะทุกคน ใส่ดินบัวที่เราซื้อมานะครับ ก็ น่าจะหาซื้อได้ทั่วไปนะทุกคน น่าจะหาซื้อได้ทั่วไปไม่น่าจะยากอะไรนะครับ ก็ เริ่มกันเลยนะครับ ก็จะบีนะครับนิ่มอยู่นะครับ บี ผมต้องการจะใส่ให้ มันได้ประมาณหนึ่งในสามของกระถางนะครับทุกคน อันนี้ผมดูมาจากพี่ๆที่อยู่ใน YouTube นะผมก็ดูมาอีกแบบอีกทีนึงแหละนะฮะ ก็เนี่ยครับ แกะกันสดๆเลยนะครับ อาจจะปลูกให้เพื่อนๆได้ดูแค่ต้นเดียวก่อนนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำให้เสร็จแล้วก็ จะนำไปใส่ใน กระมังนะครับกระมังเนี่ย ก็ใช้ใบตัวโตหน่อยนะครับ นี่ ได้แล้วนะครับ ต้นหนึ่งก็จะประมาณสี่ สี่ สี่อันนะครับต้นหนึ่ง ประมาณสี่ก้อนนะครับ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ น่าจะพอนะ น่าจะพอแล้วนะครับก็ กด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 ไปครับทุกคน แล้วก็ เทคนิคการปลูกที่ผมศึกษามานะทุกคนก็ จะต้อง เอาไว้ ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ ดูจากที่เขาปลูกเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเห็นเห็นได้ชัดว่าเอาไว้ที่ขอบกระถางนะครับผมก็เลย ทำหลุมไว้ตรงนี้นะครับ เจาะหลุมไว้ตรงนี้ เพื่อให้รากลงไปข้างในนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะให้ส่วนปลายเขาเนี่ยมาทางนี้นะครับ มาทางนี้มาทางนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย โอเคแล้วเขาก็จะมาวนมาด้านนี้ด้านนี้นี่นี่ไปอย่างนี้นะครับ ลักษณะจะประมาณนี้นะครับ เอาต้นใหญ่ ปลูกก่อนเลยนะครับ มาลุยกันเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ลงไปแบบนี้เลย วางได้สถานอ่าได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เอา เพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่าส่วนปลายนะครับส่วนปลายยอดเนี่ย ผมจะให้อยู่ด้านนี้นะทุกคน ให้อยู่ด้านนี้นะ ครับนี่ แบบนี้เลยนะ นะครับ เดี๋ยวพอส่วนปลายยอดเขา เขาไปชนขอบกระถางเขาก็จะหมุนนะครับหมุนไปตัวเองนะครับ แบบนี้ นะ ครั้งแรกนะทุกคนครั้งแรกก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครั้งแรกในการปลูกบัวนะทุกคน แปะลงไป แปะลงไป ถูกผิดยังไงก็ ช่วยคอมเมนต์บอกนะแนะนำน้องด้วยนะครับผม อ่ะเรียบร้อยครับผมก็ ปลูกบัวประมาณนี้ครับไปลงในกระมังนะครับเนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลงในกระมังกันนะครับแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับปลูกบัวไม่ยากเลยนะทุกคนไม่ยากเลย แต่ก็เล่นเอาหอบเลยเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเรา ไปเตรียมไปเตรียมกระมังนะครับแล้วก็เติมน้ำกันดีกว่านะครับจะได้ เซตน้ำให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับทุกคนก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับสำหรับ กระมังที่เราเตรียมน้ำใส่ไว้ในกระมังให้เต็มเลยนะครับแล้วก็ เตรียมตอนนี้นะครับวัวเรานะครับที่เราทำการปลูกเอาไว้นะครับก็มารอแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทยอยนำบัวลงไปในกระมังเลยนะครับเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้อึชนะครับก็เดี๋ยวเราก็ลุยกันเลยเลยครับ นี่แล้วก็ค่อยๆนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปนะครับเดี๋ยวเราก็เติมน้ำเพิ่มอีกทีนึงนะครับตอนนี้ก็ แบบนี้เลยนะครับ บัวถ้าเกิดว่าอยู่ใต้น้ำไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวใบก็จะ ขึ้นมาเองนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ต้นต่อไปเอาเป็นต้น นี้แล้วกันนะครับต้นนี้แล้วกันนะ ต้นนี้ก็ ลุยเลยครับ ค่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ ผมเลือกที่จะ นำบัวนะครับเอาไว้บน โต๊ะของชนชมโต๊ะเก่าของชนชมนะครับเพราะว่า มันจะได้ไม่ต้องก้มให้เราปวดหลังนะครับผมจะได้ไม่ต้องก้มนะครับตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำอีกหนึ่งรอบนะครับเพราะว่า ให้น้ำมันล้นเลยนะครับ น้ำนะครับที่บ้านผมเนี่ยจะเป็นน้ำบาดาลนะผมก็ใช้วิธีการ ลอง ลองน้ำฝนส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ แล้วก็ เติมน้ำบาดาลส่วนหนึ่งนะทุกคนนี่ ก็คลี่ใบออกให้ให้น้องหน่อยนะครับน้องจะได้ฟื้นตัวไวๆนะครับแบบนี้ <laughs> อันนี้สวยเลยนะครับแบบนี้สวยเลย รอยสวยเลยนะครับ ผมก็จะเอาไว้ตรง ค่อนๆให้น้องอยู่ตรงกลาง กระมังนะครับ เอากระถางไว้ริมใดริมหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับ ให้น้องอยู่ตรงกลางกระมังนะครับ พุ่มจะได้สวยๆนะ คลี่ใบให้น้องหน่อยหนึ่งนะครับ อันไหนก็ นี่แบบนี้เลยนะครับ อันนี้น่าจะ ต้นเดิมน่าจะอยู่ที่ใต้น้ำนะทุกคนน่าจะแบบน้ำไม่ถึงระดับนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวน้องก็ จะ ขยับตัวของน้องเองนะครับแบบนี้นะครับ กระมังสุดท้ายใกล้เต็มแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน อึ๊ส เออ อะไรครับ ก็ทุลักทุเลพอสมควรนะทำงานคนเดียวนะครับแล้วก็ แล้วก็เป็นการ ปลูกบัวครั้งแรกด้วยนะครับครั้งแรกของผมเลยนะครับก็ วัดดวงดู <laughs> ไม่รู้ว่าจะ ประสบความสำเร็จน้องบัวจะรอดไหมนะครับแต่ว่าหวังใจว่าจะรอดนะทุกคนหวังใจว่าให้น้องรอดนะครับ อ่ะ แบบนี้ไว้ตรงกึ่งกลางกระถางเรียบร้อยนะครับก็เติมน้ำนะครับให้ล้นเลยนะครับเติมน้ำให้ล้นเลยนะครับ นี่เติมน้ำไปให้ล้นเลยนะครับ แบบนี้ นะ ก็สวยงามนะครับสวยงามนะเดี๋ยวรอรอดูชมความสวยงามตอนที่น้องฟื้นเต็มที่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอดูชมความสวยงามตอนที่น้องฟื้นเต็มที่แล้วนะครับ นี่ อยู่ในแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคนตรงนี้เนี่ยผมปล่อยให้โดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเห็นพี่ๆหลายๆท่านใน YouTube บอกว่า ต้องแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เตรียมพื้นที่ไว้แล้วสำหรับ น้องบัวให้แดดโดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่ะ แบบนี้ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการปลูกบัวนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเพื่อ ผมจะได้หา อะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูกันใหม่ นะครับแล้วก็เป็นความรู้ใหม่ๆนะครับสำหรับผมด้วยและกับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคย ปลูกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ